ดีจ้าสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ และนี่ก็คือ The Coma น่าจะเป็น part สุดท้ายกันแล้ว เพราะว่าเราจะไปที่ห้องเรียนของเราแล้วเราก็จะออกจาก The Coma กันยังไงล่ะ หวังว่านะ หวังว่าเกมมันจะจบแล้วนะ ซึ่ง part ที่แล้วนั้นผมโดนอาจารย์ไล่นู่นไล่นี่ไล่ไปนู่นไปนั่นจนไม่ได้ออกกันพอดีครับ ซึ่งครั้งนี้เราจะโฟกัสไปที่การออกจากที่นี่กัน โดยที่ไม่ต้องให้อาจารย์มาขัดขวาง แล้วก็ part ที่แล้วนั้นเหมือนผมจะเลือกทางผิดนะ มันเลยย้อนกลับมาที่เดิม มันจะมีอยู่2ทางเลือกครับ ก็คือจะเป็นทาง ลงไปกับอีกทางหนึ่งก็เป็นทางให้เรา กลับไปที่เดิม เมื่อกี้บันทึก เครื่องราง2 เครื่องรางแต่ชิ้นมีแรงโน้มถ่วงของมันเองเปรียบเสมือนกับสมอเรือที่ดึงผู้เป็นเจ้าของลงไปสู่ The Coma คล้ายๆกับที่โลกมีแรงดึงดูดเครื่องรางเหล่านี้ใช้น้ำหนักของมันในการกำหนดแรงดึงดูดสู่ The Coma ถ้าเครื่องรางอยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์เหมือนกับตอนที่มาที่นี่การออกจาก The Coma จะกลายเป็นเรื่องยากทันทีแรงโน้มถ่วงจะไม่เพียงพอ ซึ่งก็หมายความว่า เครื่องรางที่อยู่กับเรา ไอ้เจ้านี่ใช่ปะ นี่อ่ะเครื่องรางที่ห้อยคอของอาจารย์ทรง เหมือนเราได้ไอ้นี่มาแล้วมันเป็นตั๋วเรามาสู่ ให้นำเรามาสู่ The Coma และเรามีไอ้นี่เอาไว้ออกได้ ถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ก็คือเรายังออกได้ แต่ถ้าไม่สมบูรณ์คือเราออกไม่ได้ งั้นไปไม่ได้ ตรงนี้ก็ตัน ขอบคุณครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็นทางที่เราต้องไป <laughs> ไอ้หนู ไอ้หนู ฉันอยู่ไหน โทรทัศน์ทุกเครื่องกำลังเล่นวิดีโอแปลกๆ โบันทึก again เดี๋ยวค่อยอ่านแล้วกัน ต้องตรงนี้สินะ ที่มันเป็นลูกศร จริงด้วย The Shade ฉันพบขลุ่ยรีคอร์เดอร์ขึ้นสนิมที่เชื่อมโยงกับเรื่องเล่าเก่าๆที่ฉันเคยได้ยินมาเหยื่อที่เป็นเจ้าของมันจะกลายเป็นผีที่ทรงพลังที่สุดใน The Coma ของเอเซวาแห่งนี้ The Shade ตอนนี้เธออันตรายมากเกินกว่าฉันจะควบคุมได้แล้ว ฉันเคยกักขังเธอได้ แต่โชคร้ายที่เธอได้เครื่องรางของเธอกลับคืนมาแล้ว จะกำจัดเธอได้ไหมนะ บันทึกโดยกลุ่มนักล่าผี อันนี้แอบได้ ตรงกลางแอบได้แสดงว่าต้องมีให้แอบ ผมว่าอย่างนั้น ผมว่าอาจารย์อะ ควรไปที่อื่น อาจารย์มันเสียเวลามาก ไป โอ้โหถือขวานมาอย่างนี้โอ้โหหัวเป็นปลาหมึกด้วย อาจารย์อีโวขึ้นปะเนี่ยฮะ ผมว่าอาจารย์อีโวขึ้นนะ ผมไม่ได้ให้แบบว่าสับผมทีเดียวผม ไปหวันเลยนะ ได้เริ่มใหม่ยังไม่ได้เซฟเลยด้วยโอ้โห แถมทางอย่างยาวอย่างไกลอะ อะไรอะ ตามหาเจ้าหนูสกปรกสองตัวนั่นเฉด จานทำไมจานดักในห้องน้ำ ผมไม่เข้าใจ อาจารย์ เลิกดักผมในห้องน้ำได้แล้ว มึงไปเลยนะ อย่ามายุ่งกับกู กูก็จะกลับบ้านไม่อยากเรียนเสริม เด็กที่ไหนเขาอยากจะกลับบ้านดึกกันจานไม่มีหรอก ยกเว้นว่าเขาจะมีคนที่แอบชอบอะ อยู่ในที่เรียนเสริมเขาถึงจะยอมอยู่ดึกนะจำไว้นะจารย์ แต่ผมไม่มีนะผมเลยต้องรีบกลับบ้าน หวังว่าอาจารย์จะเข้าใจนะแล้วให้ผมเข้าห้องน้ำชาย แต่อาจารย์ไม่เข้าใจผมเลย เพราะฉะนั้นผมไม่เข้าก็ได้ มันเสียเวลามากเลยนะอาจารย์อาจารย์ดักในห้องน้ำผม2 รอบนะ ผมจะไม่เข้าอ่ะ บอกเลยว่าผมจะไม่เข้า ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆอาจารย์ดักขนาดนั้น <laughs> คือแบบ จารย์ทำทำไม ทำแล้วมันได้อะไรจารย์ หรือว่าเกมมัน เป็นบั๊กครับผมว่าบั๊กแน่ๆเลยแบบกดเข้าตรงนี้แล้วเจออาจารย์ไล่อะไรเงี้ย เขาอยู่ที่ตึกตะวันตกเช็ด บอกขนาดนี้อาจารย์ก็มาแล้ว <laughs> อาจารย์ดักในห้องน้ำชายด้วย และนี่ อะไรครับเนี่ย ผ้าพันแผลขอบคุณครับ อันนี้แอบได้ปะ แอบได้ มีอะไรที่ไม่จำเป็นเนี่ยติดพิษอะตอนเนี้ยไม่จำเป็นมาก ซื้ออันเนี้ยเอาไว้ หมูหวาน และเราก็ออกไปจากที่นี่กันดีกว่า ตัวนี้ล็อกอยู่เยี่ยม จะได้รู้ทางหนีที่ไล่สักที <sighs> ระหว่างตรงนี้ก็เป็นทางที่ผมไม่เคยมาแล้ว เน่ ไม่เนียนไอ้หนู อยู่ตรงนั้นไปละไม่เนียน ไม่มีอะไร ค่อยๆเดินครับ เดินอย่างระมัดระวังตัวที่สุด เท่าที่จะทำได้ บันทึกอาเกน ยองกิว อะไรเนี่ย มันยังไม่หมดใช่ไหมอันนี้ ด้วยพลังใหม่นี้ฉันต้องการจะมอบสันติให้กับโรงเรียนนี้ไม่ว่าจะเป็นการหยุดยองกิวจากการต่อยหน้าฉันก็ตาม หรือที่เขาตะโกนใส่หน้าฉันว่าอย่ามาทำตัวกลางแถวนี้เจ้าบ้านั่นจะพูดกับฉันไม่ได้อีกแล้ว ไม่ว่าจะต้องเสียอะไรก็ตามสาวน้อยของฉันจะลากตัวไอ้หมอนี่มาคุกเข่าและเจ้าคนไร้ค่านั่นจะไม่เหลือชิ้นดีเลยบันทึกโดยกิวเซโฮ ก็คือ มันแก้แค้นใน The Coma ยังไงล่ะ จานมาดิ จานเข้ามาผมออก จานเข้ามาผมออก จานเข้ามาผมออกแล้วผมก็ คือจะไม่ได้เดินสะดวกเลยใช่ไหม ก็ผมก็ว่าใช่อ่ะ เหตุผลที่เราจะไม่ได้เดินสะดวกอ่ะ เพราะว่าเราใกล้แล้ว ใกล้ถึงทางออกแล้ว ก่อนอื่นอะที่ผมแวะห้องไม่ใช่อะไรหรอก ผมหาห้อง save ผมหาที่ save อะ ก็คือหวังว่าจะมีที่ save แล้วทำให้ผมไม่ต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นนะ โอ้ย จาน เฮ้ย อะไรอะ กระเป๋าเต็มแล้ว เพราะมันคือยาแก้พิษยังไง โอ้โห ข้อความเดิม เพิ่มเติมคือติดที่ใหม่ เดี๋ยว ไม่ใช่ทางตันใช่ไหม ผ้าพันแผลแต่เต็มแล้ว เธอหนีไปได้งั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้ เยซอน แล้วข้าจะตามล่าเธอหลังจากนี้ เธอหนีข้าไม่พ้นหรอก อ้าว เยซอนหนีไปได้แล้วอะ แล้วเราอะ <laughs> เยซอน เธอทิ้งเรา โอ้ เธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะเยซอน เธอทิ้งเราไม่ได้ อะไรครับเนี่ย มันบอกให้เข้าตรงเนี้ย ผมก็เข้าแล้วกัน เยซอนเธอทิ้งเราอย่างนี้ไม่ได้นะ เธอทำไม่ได้ และเธอก็ห้ามทำเด็ดขาด เฮ้ย ทำไมเหมือนกลับมาที่เดิมเลย ก็ไม่เหมือนอ่ะ มันกลับ <laughs> มาที่เดิมอ่ะ อย่าบอกนะว่าถ้าเข้าประตูแบบผิดๆมันจะกลับไปที่เดิม เพราะฉะนั้นขอเข้าห้อง A หน่อยแล้วกัน อ่ะ ห้องนี้เข้าได้ แอบได้ ห้องนี้เข้าได้แอบได้ เยี่ยม เฮ้ย อะไรอ่ะ บันทึกใช่ไหม ไม่มี ไม่ใช่ มันคือเซฟยังไงล่ะ ขอบคุณครับ เย้ เราไม่ต้องกลัวรีกลับไปใหม่อีกแล้ว มา ในที่สุด ทะลุไฟฉายทะลุ โอ้โหปลาหมึกเต็มไปหมดเลย เฮ้ย อะไรอะ เหรียญ เอามาทำไมในตอนนี้ ไม่จำเป็นเลย สักนิด ตอนนี้ <laughs> คือห้ามกลับไปเหรอ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ผมมีวิธี ผมมี Time Stone อยู่ในมือ บอกแล้ว ผมย้อนเวลากลับมาตอนไหนก็ได้ แล้วคือแบบ ทำไมจานดักตรงนั้นอะ ผมไม่เข้าใจ ตามปกตินะ มันไม่ควรจะดักได้สิ ไอ้ตรงนั้นน่ะ หรือว่าผมต้องวิ่งเลย ไอ้ตรงเนี้ยแอบไม่ได้เนี่ย ถ้าโดนจานกรีดใส่ ผมว่าละ ว่าละ ผมว่าละ ผมว่าละ ว่าละ นี่ไง อดของ คือถ้าโดนจานกรีดใส่นี่คือมันหลบไม่ได้ครับตรงนั้นอะ หลบแล้วจานเห็นแล้วโดนตีแน่ๆเลย เจอเหรียญ แล้วผมจะออกไปได้ไหม ขอร้อง เข้าไม่ได้ เงียบมากเลย อ้าว จบแล้วใช่ไหม ผมว่าน่ากลัว น่ากลัวกับก้อนประหลาดดำๆก็หายไปแล้วด้วยตอนนี้ เพราะฉะนั้น ตี 5เหรอ ยังมืดอยู่เลย เพราะฉะนั้น กระดาษว่างเปล่าแล้ว ไม่มีชื่อใครเขียนอยู่เลย เอ้า ยังอ่านไม่ครบเลยอะ มันจบลงแล้วเหรอ ฝันร้ายมันจบลงแล้วใช่ไหม จบแล้วแหละ ฝันร้ายของนายมันเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เอ้า ก็ว่าทำไมเกมนี้มีภาค2 <laughs> ให้เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีรถพยาบาลอยู่ที่นี่อีกแล้วล่ะ มีผู้ชายจากอีกห้องหนึ่งเป็น ห้อง 1E เป็นลมไปหน้าห้องเรียนของเขาน่ะ
เอ้าเขาเป็นลมชักหรืออะไรงั้นเหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาชื่อยองโฮเพื่อนร่วมห้องของเขาฉันบอกมาน่ะ
ยองโฮเหรอ ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยนะ
ก็ไม่แปลกหรอกนะ เขาเป็นพวกชอบปลีกวิเวกไปเล่นเกมสเปซคราฟที่ร้านเน็ตคนเดียวน่ะ
อย่างนั้นเหรอ เป็นพวกชอบอยู่กับตัวเองสินะ รู้สึกแย่แทนเขาเลยนั่นเนี่ย อีกเหตุการณ์หนึ่งแล้วเหรอ โรงเรียนนี้มันเพี้ยนไปแล้ว
เฮ้ย มีใครเป็นอะไรไปอีกล่ะเนี่ย เฮ้ย นั่นมันเจ้าหนุ่มนั่นไม่ใช่เหรอ
หวังว่าตำรวจคงไม่มาสืบสวนเรื่องนี้นะ ยองกิว
เฮ้ยเฮ้ย พวกนายมองฉันแบบนั้นหมายความว่าไง ฉันอาจจะเคยแกล้งเขาแต่เรื่องนี้ฉันไม่เกี่ยวนะ
ยองกิว พอเถอะหุบปากเน่าๆของนายไปสักทีเถอะ มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ เรื่องมันกลายเป็นแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย ยองโฮไม่เคยมีปัญหาอะไรแบบนี้เลยนะ
สาบานได้นะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะครั้งนี้
ฉันจะไปเยี่ยมเขาที่โรงพยาบาลหลังสอบเสร็จนะ ฉันอยากจะเจอเขาหน่อย
เอาจริงเหรอฉันได้ยินมาว่ามีคนติดเชื้อโรคจากพวกคนไข้ที่นั่นจนถึงตายนะ มันไม่คุ้มหรอกนะที่รัก
หยุดเรียกฉันว่าที่รักสักทีเถอะ ฉันยอมติดเชื้อโรคดีกว่าทนฟังนายพูดอะไรอีก
แล้วกันสิคะ เดี๋ยวฉันไปด้วย คุณผู้หญิงครับ ได้โปรดรออยู่ที่นี่นะครับ พ่อแม่ของเขาแจ้งเรียบร้อยแล้ว พวกเราจะไปถึงโรงพยาบาลเร็วๆนี้ครับ แต่ว่าฉันเป็นครูของเขานะคะ งั้นรบกวนคุณช่วยดูแลนักเรียนคนอื่นด้วยนะครับ พวกเราจะดูแลเขาเอง โอเคออกรถได้
ยองโฮ
เขาไม่เป็นไรหรอกครับ อาจารย์ทรง ผมรู้ดีไม่ใช่ อันนี้เสียงเซโฮ เขาไม่เป็นไรหรอกครับอาจารย์ทรง ผมรู้ดี
ก็หวังว่างั้นนะ เซโฮก็หวังว่าเป็นแบบนั้น เขาเกือบจะหนีรอดไปได้แล้ว แต่ตอนนี้เครื่องรางก็ตกไปอยู่ในมือของเธอแล้ว ตอนนี้เธอมีพลังมหาศาลมาก โรงเรียนไซฮวามีปัญหาใหญ่แล้วล่ะ ฉันต้องพาตัวยองโฮกลับมา ไม่งั้นเขาจะต้องติดอยู่ใน The Coma ตลอดไป ยองโฮที่น่าสงสาร เกิดอะไรขึ้นกับเขางั้นเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ เขามีจี้ห้อยคอของฉันเหรอ บางทีฉันควรที่จะโทรหาคุณยายของฉันนะ
และแล้วก็จบไปแล้วครับกับ The Coma รู้งี้นะถ้าผมรู้ว่ามันจะจบนะผมเล่นต่อใน part นั้นให้มันจบๆไปละ <laughs> แต่ผมไม่รู้ไง แต่ว่าเอาไว้เรามาต่อกันใน The Coma 2 กันนะครับ เราก็จะได้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงบ้าง และมันจะจบยังไง แต่ผมเห็นว่า The Coma 2 มันมีฉากจบเยอะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวจะลองเล่นดูแล้วกัน สำหรับเกม The Coma นะครับ ก็ตั้งใจเรียนกันด้วยนะครับ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนนะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาไล่สับหัว แล้วก็มีหน้าเป็นปลาหมึกมาไล่สับอย่างนี้นะครับ หวังว่าน้องๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนจะสอบได้คะแนนดีๆกันนะครับ สำหรับเกมนี้ ก็ต้องขอตัวจบแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม